มามาปูใจไข่นนยใจไข่ปูกพันเขาน้ยพันเขาเออเมื่อในวันในมิตีเลยก็มามาเออังว่าปูพันเขาน้ยพันเขาเขาเจ้ามีนาต่างตกในก็มาฮะเบาตีนเขาข่าวมาหลู่มาตานชังว่าปูใจไข่นายใจไข่เขาเจ้ามีนาต่างจานในก็เขาเขาก็เปลี่ยนอันห้องละห้องป่ั่งชังว่าปูใจไข่นนยใจไข่ปูพันเขาน้ยพันเขาเขาเจ้ามีนาต่างห่วง ในกอขาวเขาก็เปลี่ยนอันห้องลาท้องหอกชังว่าปู่ใจไข่นายใจไข่ปู่พันเข้านายพันเขาเขาเจ้ามีหน้าตั้งออกในกวอนแก้ยุกตัวยอคิงมาชุงมากินชังว่าปู่พันเขานายพันเขาเขาเจ้ามีอยู่เนินน้ำเนินดินในกอออกมาชุ่มมาจอยออกจาอาลาตาหน้าขาน้ำชอมปานเมื่อนยใหญ่เปี้ยป้วนอยากเปี้ยเือชังว่ามีอยู่จนคงเหนือในกอแก้ยุกตัวยอคิงลงมา ชุงมาช่วยออตาลาตานาข้าวหนามสำปานตีนเฮาข้าวมาหลู่มาตานมื้อในมากินกินขี้ขี้เสือย่อๆนำน้ำมันปอโดนผ้าเต็นทางเหนือมันปอลื้อผ้าเต็นทางใต้ผ้าเต็นทางใต้ที่เป็นกากคือผ้าเต็นทางเหนือเตียวเปียนกานนี่เอากินก็อย่าเปิ่ฮ่เชิงเอาหลู่ก็อย่าเปิ่ฮ่เชิงกินก็อย่าเปิ่ฮ่หมกจุกก็อย่าเปิ่ฮ่ย่อมื้อในวันในมาฆ่ามามา อย่าไปกะอยู่ตีเลติไม้โกเลยเป็นวัดอย่าไปกะอยู่ตีกัดโกเลยเป็นขึ้นเป็นม้วยจ้าอยู่โตยอเคียงมากินควายอีกไก่อีกในยามไหนฆ่านตัวมาข้ามามามีก็เลยก็มามามื้อไหนเฮาสิฮับมืออยู่ยองอยู่เยอย่าไปกะอยู่เนนําโกปลาอย่าไปอยู่เนต้นหน้าโกโกโกเขต อยากเติย้อนเตียืมกูมีกูเชื่อเมื่อนายเอามาเออมาขาวเตะหับเมื่ออยู่ยองอยู่เยอาเตะหับเมื่อจอมเตะูยานเ้าเตะหับเมื่อจอมการชามเชเ่อ้าวเตะหับเมื่อนาทากูกะเฮ็ดเจ้าหนังบออย่างมีเฮานั้นมาข้าปูใจไข่นายใจไข่ปูพันเขานายพันเขา